สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่กับพบกับรายการ Anime Data Master กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมารีวิว light novel เกม roguelite อีกเล่มหนึ่งนะครับ เป็นคราวนี้รีวิวสองเล่มเลยนะครับ เป็นเล่มสี่กับเล่มเก้านะครับ มี spoil เล็กน้อยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ เสียงผมนี่ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าผมเป็นหวัดเองนะครับ โดยเนื้อเรื่องในเล่มสี่ จะเข้าเนื้อหาสู่ซีซั่นสองนะครับ โดยเนื้อเรื่องเนื้อหาที่เป็นเนื้อเรื่อง จะเป็นเรื่องเรื่องเกี่ยวกับการขอความช่วยเหลือจากเผ่าแดมพีนะครับหรือพีเดลเลอร์นั่นเองนะครับ โดยตัวละครหลักก็จะมีเด่นๆเพิ่มเข้ามาอยู่สองตัวนะครับซึ่งก็คือหนึ่งเลยนะครับพัมและอามิล่านะครับผม เป็นสองตัวนะครับผม เป็นตัวแทนของทั้งสองเผ่านะครับผม พัมนี่เป็นตัวแทนของเผ่าแดมพีนะครับผมส่วนอามิล่านี่เป็นตัวแทนของเผ่าไซเรนนะครับผม โดยเรื่องนี้มีการขอความ ช่วยเหลือของทั้งสองเผ่านะครับผมส่วนเล่มเก้านะครับผมจะเริ่มเข้าสู่ซีซั่นสองโดย เนื้อหาจะเป็นการเข้าใจผิดกันของเอ็กมาคิน่านะครับผม เนื้อหาในเล่มนี้นะครับผมจะเชื่อมโยงกับในเล่มหกนะครับ โดยจะมีตัวละครพิเศษพิเศษเข้ามาอยู่สองตัวนะครับแต่ถ้าคนที่อ่านเล่มหกแล้วคงจะรู้กันดีนะนั่นก็คือไอซิกนะครับผม ร่างสั่งการตัวเก่าแก่ของเอ็กมาคิน่าซึ่งมีอายุมากกว่าพันปีนะครับผมเพราะว่าเขาอยู่ในโหมด sleep อะไรสักอย่างนะครับผมเขาก็เลย มีอายุถึงหกพันปีนะครับผมเป็นตัวที่รอดมาจากสงครามเมื่อหกพันปีนะครับผม และอีกคนนึงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกี่ยวอะไรกันครับผม ชื่อว่าเอมิเอมิลอาร์ไอนะครับผม <coughs> ก็คล้ายๆกับผู้ว่าครับผม ในยศตำแหน่งเขาก็คือแบบว่าเป็นตัวแทนของร่างสั่งการนะครับคือแบบว่าถ้าไอซิกแบบตายไปแล้วอ่ะ เอมิไอก็จะดำรงต่อนะครับผม และอีกตัวละครหนึ่ง และ อีกตัวละครหนึ่งซึ่งถ้าใครอ่านเล่มเจ็ดกับแปดนะครับผมจะเข้าใจ กันเลยนะครับผมนั่นก็คือโอเดอุสโฮโลนั่นเองนะครับผม ถ้าถ้าจะไม่ผิดเอ้ยถ้าจำไม่ผิดนะครับผมผมจำได้นะครับผมว่าน่าจะเป็นแบบว่าโอเดอุสเนี่ยมันจะเป็น โอเดอุสโฮโลเนี่ยจะเป็นโอเดอุสแห่งการสงสัยและเขาเข้าใจนะผม ก็แต่ว่าคือโซระเขาสอนอะไรโซระกิโร่น่าจะสอนอะไรเขาสักอย่างเขาก็ไม่เข้าใจนะผมเขาก็เลยบอกว่าเป็น โอเดอุสแห่งการสงสัยอะไรพวกนี้นะครับผมการเข้าใจ ที่สาเหตุที่เขาหลับมานานนะผมอาจจะเป็นเพราะว่าที่เข้าใจและไม่สงสัยอะไรนะครับและเขาสงสัยเขายังไม่รู้เขาก็เลย ไม่ตื่นขึ้นมาโดยแกนแท้นะครับ แล้วก็อยู่ในร่างสติของมิโกะนะครับผม สรุปก็คือเป็นการขอร้องและขอ ความช่วยเหลือกับทั้งสองเผ่า นะครับผมเอ้ยไม่สามเผ่าเลยครับผม ตอนนี้มีเล่ม limited แล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผม แต่ไทยยังไม่เข้ามาครับนั่นก็คือ Tactical War Game นะครับผม เพราะว่าที่ยังไม่เข้าไทยนั้นอาจจะเพราะว่างบอาจจะไม่พอก็ได้นะครับแต่ Tactical War Game นะครับผมเล่ม Limited Edition จริงๆนะครับ ขอไปดูก่อนนะครับ Tactical War Game นะฮะ Tactical War Game นะผมเดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ เล่มพิเศษนะฮะ ถ้าจะไม่ผิดก็จะเป็นเนื้อเรื่องน่าจะเกี่ยวกับสู้กับเอลหรือไม่ก็ สู้กับ ฟูเกลนะครับผมมันเหมือนกันนะฮะฟูเกลกับเอลเนี่ยผมแยกไม่ออกนะฮะ อ่าฮะ เนื้อเรื่องนะ ก็จะดำเนินไป โดยที่โซล่ากับชิโร่ทิ้งทุกอย่างไปแล้วก็ไปต่อสู้ นี่มีมีโซล่าใส่ชุด แบบคล้ายนินจาเลยผมโอ้ยอย่างเท่ นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ จบกันไปแล้วนะผมสำหรับการรีวิวสำหรับวันนี้ก็ลาจากกันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ